สวัสดีครับผม สวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวยอ่ะ คลิปนี้ พบกันตอนเย็นๆแหละแต่จะไปเปิดให้ดูเช้าๆนะวันที่ 18 เลข วิ่งนะไอ้เลขปักหลัก10นะ ขอปักหลักแค่4ตัวนะ FC ขอมา4ตัวไม่หลุดนะ แต่งวดนี้จะรับประกันหลุดหรือไม่หลุดนะ เพราะว่าเลขมาหลักเดิมนะก็ได้หลักเดิมอีกนะอ้าวทำแบบไหนทำแบบไหน วิธีการทำแบบไหนจำได้หรือเปล่านะ บางคนทำเป็นแล้วนะ บางคนทำไม่เป็นก็ ดูอีกทีนะดูอีกหนมันจำได้ทำเป็นนะ งวดนี้นะ ขึ้นฟ้าไปเลยนะขึ้นฟ้านาน หลักสิบนะครับผม วางหลักสิบกับเลขวิ่งนะ1 กุมภาพันธ์ 2568นะจะมาตัวไหนนะ ใช้หลักหน่วยนะไม่ทวนให้นะครับผม หลักหน่วยตัวเดิมอีก9เหมือนเดิมนะ90 12 34นะ เขียนไปอย่างนี้นะแล้วเรามาเอาหลักตรงนี้นะหลักตัวนี้นะ1 2ใช้เลขแทนกันนะ6กับ7นะ มา10นะติด10 1 2 6 7นะ1 2 6 7อยู่ตำแหน่งหลักสิบนะ ก็ไม่ทราบค่านะ หาหน่วยมาใส่นะ หน่วยจะมาที่ตัวไหนนะ หลักสิบนะติด10หลักร้อยอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวจะงงนะ10 1 2 6 7นะ งวดนี้มีเลขวิ่ง ที่พิเศษนะ ที่จะจับก็คือ เอา1กับ2นะ เอา2ตัวนะ ถ้า4ตัวแล้วก็1 2 6 7 4ตัวจะมาตัวไหนนะ อาจจะตัดเหลือแค่2ตัวให้ชมนะ ให้ระวัง1กับ2นะงวดนี้จะติดหลัก10นะ เด่นนะครับผม เด่น10นะ1กับ2นะ คิดว่าตัวที่จะมานะ1เก่งกว่าเพื่อนนะ มีสูตรอื่นๆชนที่เลข1 1ตัวเดียวนะจะชนหลัก10งวดต่อไปนะ อันนี้ไม่ใช่ขีดเครื่องหมายผิดเลยนะคือมันอยู่หลัก10นะ1ตัวนี้เป็นหลักหน่วยนะ ขีดให้3ขีดเลยนะ1จะมาแรงในหลัก10ในงวดต่อไป ตัวเดียวนะ จะมาได้หรือไม่นะ งวดที่แล้ว ชนที่ตัวไหนนะหลัก10เปิดให้ชมก่อนนะ2 3เข้าล่างนะ นี่งวดที่แล้ว1267ตัวเดิมนะเข้า10 1267นะ1267นะเข้าหลัก10เลขยืนรอออกนะงวดที่แล้ว2กับ5มาตัวนะ2เข้าเลขล่างนะ หลักร้อยไม่ถูกนะงวดนี้ เลขตาย10หน่วย เลขมา027เลขพ่อสำเนียงนะเลขมาตัวนี้3บวก3เป็น6ดับ6 10หน่วยบนนะเอาอยู่จริงๆเลขพ่อสำเนียงนะงวดที่แล้วดับ8งวดที่ผ่านมาดับ6เอาอยู่นะเลขมานะ0มานะ2มานะ แล้วก็7มานะ10 0 2 7จับ2กับ7เข้าที่หลัก10นะ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ชมนะในงวดต่อไปนะ สำหรับหลักสิบก็มีประมาณเท่านี้นะยังไม่จับคู่ให้นะครับผม ต้องรอสูตรเลขตำแหน่งหลักหน่วยก่อนนะ จะมาที่ตัวไหน ค่อยชมกันนะ หมดเวลาครับผม อำลาพาจากนะ พบกันหลังไมค์หน่อยนะ ก็ไม่ต้องท้อถอยนะเพราะว่ามันมีหลายๆงวดติดตามกันมานะงวดหน้าเราว่ากันใหม่ หลักสิบ จับทางมันถูกแล้วนะ4ตัวมา10เหลือแต่4ตัวมาหน่วย FC แฟนช่องก็ให้รอเลขหลักหน่วยนะ ไว้จับคู่กันนะฮะหมดเวลาแล้วครับผมอำลาพาจากอยู่ดีมีสุขนะ เงินเต็มกระเป๋าทุกท่านนะครับผมไปแล้วไปแล้วไป